เด็กชายกิติพัฒน์มูลภูล ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ เด็กชายชนะชนกุภัย เด็กชายธนพัฒน์คงสันเทีย เด็กชายนาธานทองมี เด็กชายธนพัฒน์บ้วนกระโทก เด็กชายธีรพงษ์พิลึกดี เด็กชายพิชยะอนันตศีล เด็กชายพิชยุทธปีกระโทก เด็กชายยศวัฒน์แป้นกระโทก เด็กชายสตายุบทกระโทก เด็กชายอติวิทย์ศรีอุ่น เด็กชายอรินชัยเที่ยงกระโทก เด็กหญิงกนกวานเบี้ยกระโทก เด็กหญิงกัญญารัตน์สะใบ เด็กหญิงการวีสุขประภาวัฒน์ เด็กหญิงจิรนันท์ยังอยู่ เด็กหญิงณัฐวรรณสังฆมานนท์ เด็กหญิงดาวิกาปั้งกระโทก เด็กหญิงธัญรัตน์สมานคอนบุรี เด็กหญิงปรีนาพันธ์ถิ่นพุทธา เด็กหญิงพิมพิชชาคันธจิตตกุล เด็กหญิงภูริชยาขออินกลาง เด็กหญิงเมลดาเปล้ากระโทก เด็กหญิงสุดาพรมณี เด็กหญิงอรกัญญายอดปราง เด็กหญิงอรวรรณพรหมกระโทก เด็กหญิงสุนิดาตีบกระโทก
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการรับอนุบัตรนะคะของโรงเรียนสายชั้นอนุบาลสามทับสองทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คนค่ะ เด็กชายณัฐประคันธ์แตงกระโทก เด็กชายศิวกรสุวรรณัง เด็กชายธนเทพปรูกระโทก เด็กชายธนพัฒน์พรหมกระโทก เด็กชายธนพัฒน์แสงดาว เด็กชายธรรมสอนศรีสมุทร เด็กชายนิธิภูมิเนาขุนทด เด็กชายพิชยดลปากกระโทก เด็กชายพีรพัฒน์แสงจบก เด็กชายวรกันพรหมยกระบัต เด็กชายวรินทร์ติ่งกระโทก เด็กชายอิทธิพลเบญมาศ เด็กหญิงกมลชรัตน์ธรรมโชติ เด็กหญิงกรวรรณปริงกระโทก เด็กหญิงกวินธิดาเบี้ยกระโทก เด็กหญิงชุติการถั่วกระโทก เด็กหญิงณัฐธิตาฉิมโพกลาง เด็กหญิงเบญญาทิพย์อ้อนกระโทก เด็กหญิงปวันรัตน์ด่วนกระโทก เด็กหญิงปุญญนุชกล่องกระโทก เด็กหญิงพัชริดาปลั่งกระโทก เด็กหญิงพิชยาพัฒน์อนันตรสุชา เด็กหญิงวริศราโต้งกระโทก เด็กหญิงอารยาตั้งกระโทก เด็กชายวรวรวิทย์บุญศรี ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบอนุบัตรให้แก่นักเรียนสายชั้นอนุบาลสามทับสามค่ะมีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คนค่ะ
เด็กชายชยณัฐ ทับทิมสระน้อย เด็กชายณัฐนันท์ พลศรี เด็กชายปิติ สิงห์ทะเล เด็กชายภานุวัฒน์ กุลพิมาย เด็กชายภานุสรณ์ ศิลาโคกกรวด เด็กชายภูมินทร์ สายดวง เด็กชายวรพัฒน์ หอสำริด เด็กชายเวทัศน์ ภูมิราช เด็กชายศิวดล ปีกระโทก เด็กหญิงการพิชาป่องกระโทก เด็กหญิงโยสิตาหมื่นชัยสงคราม เด็กหญิงณัฐพรพลภักดี เด็กหญิงนิชยาชามขุนทศ เด็กหญิงธนวรรณแต้วจอหอ เด็กหญิงธนิฐาชำนาญพล
กดเรื่องมัน ฝั่งโน้นหลายพันนะ แบบนี้แหละ
เด็กหญิงนุสลินปิดกระโทก
รัวๆอย่างนี้ แต่ชัตเตอร์มัน แน่นไว
เด็กหญิงประภาดาโมครัตน์
ผมถ่ายเช้าโมงก็ ขอถ่ายไป ทุกเรื่องอะไรที่
เด็กหญิงปัณพรเจริญวัย
แล้วก็มีระบบนกอ อ จะมีสามอยู่ในนั้น มันทำงานทุกวัน
เด็กหญิงพิชยาดวดกระโทก
ผมไปผมติดอยู่ข้างตำรวจผมยังเลิกไป มันบ่นไม่ได้เข้า หกเข้าอะไรอย่างนี้เฉย
เด็กหญิงพิญญาพัฒน์แป้นกระโทก เด็กหญิงสิรินดาวัฒนดารุณี เด็กหญิงสุชาดาบาทกระโทก เด็กหญิงอลิสากุลทอง และเด็กหญิงสุคนธวาบาทกระโทก